โอเคครับทุกคน วันนี้ถึงเวลาแล้ว ก็จะมาเปิด Nilou กันเพราะว่าเตรียมตัวมานานมากแล้วก็นะ <laughs> รอมานานจริงๆ Nilou อ่ะคือแบบ ตอน Nilou มาใหม่ๆเนี่ยโอ้โหต้องข้ามตอนแรกคิดว่าจะกะเหมือนรอบก่อนอ่ะคิดว่าจะกะเหมือนโคโคมิแต่จริงโคโคมิก็โหดนะแต่แค่ว่าอาจจะเป็นปัญหาอะไรสักอย่างอ่ะตอนเนี้ยโอเคมา ถึงเวลาแล้วที่ได้เปิดกัน โอเค ตอนนี้มีเพชรอยู่ 20,000 กว่า กับนี่ก็5มาเปิดที่โอเชียนเลย สวยๆงามๆ มา ทุกคน ลุ้นเหลือเกิน โอเค2ตอนนี้ทุกคนนี้ในเนี้ยเต็มหมดแล้วยกเว้นเอ๊ะ โดรินี่น่าซีเท่าไหร่วะ เดี๋ยวนะ โดริ ถ้าเลลานี้น่าจะ C2 เอ้ย C4 ส่วนนี้ C1 โอเค
Now, this is what I call.
ส่วนชิเดบุนี่เต็มแล้ว อ่ะเปิดเลยเลยกัน จะได้ไม่ต้องช้า มา ถ้าหลุดเลทขอเป็นเดย่านะ โอ้โหแล้วเอาชิ้นหมุกมาทำไมเนี่ย ไปต่อ G12 เฮ้ย โอเคโดริ C2 ไป 32 What What <laughs> What โอ้ยฟารุ C3 แล้วไอ้ C5 แล้วอ่ะโอ้โห เดี๋ยวนะ ดีเกินดีเกิน เท่าไหร่เมื่อกี้32ใช่ไหมอ่ะ42มา42โอเคโดริ 43 มา52ไม่ออก โอเค45ไป62ไม่ออก <gasps> โอเคเลยละเต็มแล้วเหลือ โดริอีก2อึ๊บ72ไม่ออก อ้าว โห จะได้ไหมเนี่ย มา Nilou โอ้ลุ้น เมื่อกี้เท่าไหร่นะ72ใช่ไหมอันนี้73 74 75 76 77 78 79ได้ดีลุกอะ เนี่ย ทำไมไม่เอาเดย่ามา ถ้ามาดูอ่ะมีตัวแรกแหละ หลุดเด็กเลยเจ็บ เจ็บอีก โอ้โห มา30กว่าแล้ว40 What เฮ้ยทำไมรอบนี้สีดาวที่แบบไม่ได้อยู่ในหน้าตู้มันออกเยอะจังวะ โอ้โห โอ้ my god
Your moment of solitude.
เฮ้ยนี่รุ่นเลทแบบ รับไม่ได้20เอา จะพอไหมเนี่ย เฮ้ย What เฮ้ยสีดาวนอกตู้มันออกมาเยอะจังวะ โอ้โห อัดสี่ดาวเราเต็มเลย แต่ว่า5ดาวไม่ออกมาเลย โหนี่เกลือนะนี่เกลือนะบอกตรงๆนะนี่เกลือสัตว์เลยนะ Nilou มาเหอะโอเค โอ้ ได้ทีมาขอC1ดิ แถมไหมไม่แถมโอ้โห โอ้ my god เฮ้ยเอาจริงดิ <laughs> อย่างเศร้า
Where are we dancing today?
อ่ะ มาดูกัน ตอนนี้ปัจจุบัน ดีลุกได้ C3 ไม่ได้เดย่า เดย่าหรือพีทิกก็ได้นะ โอ้โห อีกสีเดียวโอ้โหอยากได้เลยอะ ฟุตสารก็ C5 เป็นสองนี้เป็นสองสายที่แบบถ้าอัพได้ถึงนี้คือโหดเลยนะ ส่วนนี้ก็เต็มแล้วเรียบร้อย แล้วก็โดริเต็มแล้ว เฮ้ยนานๆทีแบบว่า เปิดตู้กาชาแล้วแบบ สี่ดาวเต็มอ่ะ ตอนนี้ ดีเหลือเกิน C6 ล่ะ มีใครอีกอะหมดแล้ว โอเค เดี๋ยวขออัพก่อนนะ ก็ แล้วเจอกันใหม่นะครับผม ถือว่ารอบนี้ เกลือ
With all my strength.
บ๊ายบาย